กวาตาราโร่เดินทางถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งเป้าคว้าแชมป์ไทยแลนด์ จี พี โดยนักบิดโมโตจีพีทยอยเดินทางถึงประเทศไทยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อเตรียมลงแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ โอ อาร์ ไทยแลนด์กรังปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งหนึ่งในทีมแรกๆที่มาถึงคือ Monster Energy Yamaha มีฟาบิโอ กวาตาราโร่แชมป์โลกคนปัจจุบัน พร้อมทีมเมทอย่างฟรานโก มอร์บิเดลลี่ โดยมีผู้บริหารจากไทยยามาฮ่ามอเตอร์ให้การต้อนรับโดยกวาตาราโร่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยว่าดีใจที่ได้กลับมานับจากการลงแข่งขันครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นหนึ่งในสนามที่เขาชอบและมีความสำคัญในการเก็บแต้มลุ้นแชมป์โลกจึงหวังคว้าชัยชนะ โดยกวาตาราโร่เปิดเผยว่าดีใจมากที่ได้กลับมาและได้เจอกับทุกๆคน ผมหวังว่าเราจะทำผลงานได้ดีในประเทศไทย ซึ่งเป็นสนามที่ผมชอบ แฟนๆชาวไทยก็ยอดเยี่ยมมาก หวังว่าจะได้เห็นแฟนๆมากันมากมายที่ไทยกรังปรี และผมจะทำให้ทุกคนภูมิใจในผลงานการแข่งขัน สำหรับศึก โอ อาร์ Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสอง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ถ่ายทอดสดเต็มอิ่มจุใจ ครบทั้ง สาม รุ่น คือ โมโต ทรี โมโต ทู และ โมโต จีพี ในวันอาทิตย์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชียร์นักบิดในดวงใจ และส่งกำลังใจให้สองนักแข่งไทย อย่างก้องสมเกียรติจันทรา และเคเคมินคูโบ โดยการแข่งขันเริ่มตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.